ช่วงเมนูน่าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่
สำหรับช่วงเมนูน่าหม่ำวันนี้ซินดี้ก็มาพร้อมกับเมนูที่จะเอาใจลูกน้อยวัย kids อีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปพบกับแขกรับเชิญที่จะมาช่วยซินดี้ทำอาหารในวันนี้ เธอคนนี้เป็นคุณแม่สุดเซอร์นะคะ ที่มีวิธีการเลี้ยงลูกแบบทันสมัยมากๆ น้องไอด้าไอราดาสิริวุฒิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้น้องลาลาเบลใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่แล้ว
ลาลาเบลค่ะ โอ้ขวบกับ8 เดือนแล้วค่ะ
เอาละค่ะก็แสดงว่าขวบกับ8เดือนก็ทานเมนูนี้ได้แล้ว วันนี้เราจะทำผัดเต้าหู้หอมๆวันนี้ที่จะใช้นะคะก็จะมีเต้าหู้ไข่แล้วก็เต้าหู้ขาวด้วยทั้งสองแบบ
ค่ะ
แล้วก็เห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดฟางแครอทบรอกโคลีซอสปรุงรสวันนี้ซินดี้เลือกเป็นเนื้อปลากระพงขาวมา ซินดี้เลือกใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ เพราะว่ามีวิตามินและสารอาหารตามธรรมชาติอยู่หลายชนิด ทั้ง oryzanol phytosterol และก็วิตามิน E ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับอาหารจานโปรดของลูกน้อยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็จะเติมเต้าหู้ ลงไปทอดนะคะ เวลาทอดเต้าหู้ต้องระวังนิดนึงอย่าไป ยุ่งกับมันมากเพราะเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ เราต้องการให้ยังดูเป็นทรงของมันอยู่ค่ะนำออกมาสะเด็ดน้ำมันข้างนอกก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะนำผักมาผัดรวมกันในนี้ ถึงแม้ว่าลูกจะบอกว่าไม่ชอบผักแต่
ค่ะ
ที่ซินดี้อ่านนะบางทีเราต้องให้เขาลองทานเกือบ20 ครั้งเลยนะคะบางทีคือคุณแม่ต้อง
อืมในสมมติชนิดเดียวก็แบบ
ใช่ก็คือแบบโอเควันนี้ไม่ทานอีกสัก 2-3 วันให้มาลองคือให้เขาได้ลองหลายๆครั้ง
ลองใหม่
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ปรุงรสเนาะ
ปรุงรสนิดหน่อยนะคะก็ ไม่ต้องเค็มมาก แล้วก็ตามด้วย เนื้อปลากระพงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมนมแล้วก็เท่านั้นละค่ะปิดไฟแล้วก็นำไปราดเต้าหู้
เรียบร้อย เอาเลยนะคะ
ได้ค่ะ ไม่เยอะมากพอขลุกขลิกอีกนิดนึง โอเค แล้วเราก็นำเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้
ราดได้เลย
เรียบร้อยสำหรับผัดเต้าหู้หอมๆ พร้อมชิมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคมาลองดู <laughs> โอเคนะ
โอเคเลยค่ะอร่อย
จริงๆแล้วทานเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยเป็นอาหารเช้าก็ได้ก่อนเด็กๆไปโรงเรียนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะมาช่วยทำเมนูน่าหม่ำให้กับเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณเมนูจากนิตยสารรักลูกและก็คอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดคุณหมออ้อมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่อยู่ในเห็ดฟางไปชมกันเลยค่ะ